สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มานั่งอยู่ในไร่มันสำปะหลังครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเกษตรกรครับว่ามีเคล็ดลับในการทำให้มันสำปะหลังอายุเพียง3 เดือนดกใหญ่ยาวแบบนี้ได้อย่างไรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันเลย
ดิฉันอรไทยภูยาทิพย์ค่ะ
พี่อรไทยเนาะ
จ้า
ตรงนี้อยู่เขตบ้านอะไรฮะ
บ้านห้วยเม็กค่ะ บ้านห้วยเม็ก ตำบลห้วยเม็ก อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ของพี่ทั้งหมดกี่ไร่
3 ไร่ครึ่งค่ะ
3 ไร่ครึ่งพันธุ์อะไรครับ
จ้ะ เกษตรศาสตร์ กะหนองบง กับห้วยบงนะห
ห้วยบง้
วยบง
เกษตรศาสตร์ห้วยบงผสมกัน
จ้ะจ้ะ
ตอนนี้อายุมันกี่เดือนละ
3 เดือนกับอีก10 วันค่ะ
3 เดือนอีก10 วันเอง
จ้า
3 เดือนเองนะ
จ้า
แล้วมีฝนตลอดไหม
เจอแล้งตลอดค่ะเพิ่งจะเจอฝน
เจอแรงตลอด
จ้ะ
ฝนเพิ่งตกวันสองวันนี้เอง
เพิ่งจะตกวันสองวันนี้เองค่ะ
<laughs> นะที่เรานั่งเนี่ยดินก็เปียกๆแฉะๆนะฮะเพิ่งตกใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
และแน่นอนครับเคล็ดลับที่ทำให้มันสำปะหลังของพี่เนี่ย3 เดือนกับอีกประมาณ10 วันเนี่ยดกใหญ่ยาวแบบนี้คืออะไรฮะ
ใช้โฟทีค่ะ โฟทีใช้ฉีดพ่นทุก10 วันช่วงแรกๆช่วงเดือน2 เดือน หลังจาก2 เดือนครึ่งก็เอา แบ็คมาลงฉีดค่ะมาลงพ่นผสมกันกับตัวเนี้ย
ตัวนี้เลย
จ้ะ
นะครับระเบิดหัวระเบิดหัว
ระเบิดหัว
นะครับ
จ้ะ
การที่เอาผลิตภัณฑ์ 4T กับแบ็คมาใช้ในส่วนของไร่มันสำปะหลังเราเนี่ย สิ่งที่มันแตกต่างจากที่เราไม่เคยใช้มีอะไรบ้าง
ก็เขียวดีค่ะ
เขียวดี
จ้ะ แล้วก็เห็นหัวด้วยเห็นไอ้หัวมันด้วย
เห็นหัวมันด้วย
จ้ะจ้ะประทับใจ
นะครับ มันเร็วกว่าที่เราเคยปลูกไหม
จ้ะ เร็วค่ะ
เร็วกว่า
จ้ะ
นะครับ แต่ก่อนหน้านั้น ไอ้3 ไร่ครึ่งของเราเนี่ยแน่นอนว่าไม่ได้รู้จัก 4T อะมิโนแบ็คนะครับใช้ปุ๋ยทั่วไปเนาะ
จ้ะ ใช้ปุ๋ยทั่วไปปุ๋ยเคมี
ต้นทุนเป็นไงตอนนั้น
ต้นทุนก็เยอะหน่อยจะไร่ละ2 ถุง
โอ้ไร่ละ2 ถุงเลยเหรอ
จ้ะ
นะครับแล้วปุ๋ยแพงด้วยนะช่วงนี้
ปุ๋ยแพง ตอนนั้นก็มันก็ไม่แพงแต่ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้ว
แพงใช่ไหม <laughs> ตอนนั้นผลผลิตเป็นไง
แพงจ้ะ ไร่ละ3 ตันค่ะ
ไร่3 ตันนี่เหรอโอ้โหนะฮะแล้วใช้ปุ๋ยต้อง2
จ้ะ ไร่ละ3 ตัน
ลูกนะ
2 ลูก
โอเคอ่ะแล้วคิดว่าเอา 4T กับแบ็คมาใช้เนี่ยต้นทุนเป็นไงฮะ
ต้นทุนก็ลดลงค่ะ
ลดลง
จ้ะ แต่เราขยันหน่อย
ขยันฉีดใช่ไหม
จ้ะขยันหน่อย
แล้วผลผลิตคิดว่าจะเพิ่มไหม
น่าจะเพิ่มกับเห็นหัวขนาดนี้ละ
3 เดือนเองเนาะ
จ้ะ
ต้องไปอีกต้องหลายเดือน
เห็นหัวรอบเลยน่าจะเพิ่ม
ครับ
จ้ะ
เอาใจช่วยครับ
จ้ะ
ขอให้พี่อรไทยมีผลผลิตเพิ่มขึ้นแต่ตอนนี้ต้นทุนลดเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ความประทับใจมาแล้ว3 เดือน
มาแล้วจ้ะ
นะครับเศษๆมันมาขนาดนี้แล้วนะครับถือว่าประทับใจครับเบื้องต้นนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่อรไทยครับที่เปิดไร่มันสำปะหลังให้เราขุด
จ้ะ
นะครับมาดูกันนะครับวันนี้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมถามสุดท้ายเลย โฟทีเนี่ยนะครับ ตัดสินใจซื้อดูจากไหน
YouTube ค่ะ
ดู YouTube
เห็นอาจารย์โฆษณาด้วยเห็นอาจารย์ตัวอาจารย์ด้วย
อ๋อเห็นผม ใช่ไหม
<laughs> จ้าจ้าเห็นค่ะ
วันนี้เจอตัวจริง
เดี๋ยวนี้เจอตัวจริงจ้ะเจอจริงของจริง
มายืนยันครับว่าเรามาดูของจริงได้จริงผลลัพธ์จริงครับขอให้พี่อรไทยได้ผลผลิตนะครับเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดต้นทุนแบบนี้ครับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ